คนทั้งโลกรู้ว่าโจ ไบเดน กำลังจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เขาเข้าสู่พิธีสาบานตนในวันที่ 20 มกราคม 2564 นี้ เขาจะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 46 ของประเทศ แต่คนอาจจะไม่รู้กันว่า เขาเป็นผู้สร้างสถิติหลายอย่างในประวัติศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจแห่งนี้ โจ ไบเดนเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ หลังจากที่เขาได้รับคะแนนโหวตไปมากกว่า 70 ล้านเสียงในการเลือกตั้งประจำปี 2563 แซงหน้าสถิติของนายบารักโอบามาที่เคยได้รับคะแนนเสียงประมาณ 69 ล้านเสียงในการเลือกตั้งเมื่อปี 2551 และเขาจะเป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุดของสหรัฐอเมริกาด้วยอายุ 78 ปี บุรุษผู้นี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ในหน้าการเมืองของสหรัฐหลายต่อหลายเรื่องกว่าจะมาถึงวันนี้ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าโจ ไบเดนเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว และตลอดชีวิตของเขานั้นมีวิบากกรรมมากมายทั้งในชีวิตส่วนตัวและก็ในงานการเมือง โจ ไบเดนหรือโจเซฟ โรบิเนต ไบเดน จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2485 ที่รัฐเพนซิลเวเนีย ในครอบครัวที่พ่อของเขานั้นต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพด้วยการทำงานหลายอย่าง เป็นทั้งเซลล์ขายรถไปจนถึงเป็นคนทำความสะอาดเตา ก่อนที่ครอบครัวจะย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่รัฐเดลาแวร์ โจ ไบเดนศึกษาด้านประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ และกฎหมาย และหลังจากนั้นเขาก็ใช้ความรู้ด้านกฎหมายหาเลี้ยงชีพด้วยการประกอบอาชีพเป็นทนายความ พร้อมๆกับการเป็นนักกิจกรรมตัวยงของพรรคเดโมแครต จนกระทั่งพรรคเดโมแครตเห็นแวว เสนอให้เขาลงชิงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาของรัฐเดลาแวร์ สู้กับเจ้าถิ่นเดิมจากพรรครีพับลิกัน ตอนนั้นไบเดนมีอายุแค่ 29 ปี เขาชนะการเลือกตั้งและกลายเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นลำดับที่ 5 ในประวัติศาสตร์ของอเมริกา หลังจากชนะการเลือกตั้ง อะไรอะไรดูเหมือนจะดี แต่พร้อมกับการชนะการเลือกตั้งนั้น เขากลับต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ของชีวิต ไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้ง ว่าที่สมาชิกวุฒิสภาโจ ไบเดน ตอนนั้นกำลังมีความสุขมากที่สุด เพราะเขากำลังประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แต่แล้วมันเหมือนโชคชะตาที่เล่นตลก เมื่อภรรยาและลูกๆที่ขับรถไปซื้อต้นคริสต์มาสเพื่อเตรียมจะฉลองกันในบ้าน ไปประสบอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ภรรยาและลูกสาวคนเล็กที่ตอนนั้นยังเป็นทารกเสียชีวิต ส่วนลูกชายอีก2คนคือโบ ไบเดนและฮันเตอร์ ไบเดน บาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของไบเดนอย่างมาก จนทำให้เขาคิดฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดสะพาน แต่สิ่งที่เหนี่ยวรั้งชีวิตของเขาไว้ก็คือโบและฮันเตอร์ ลูกชายทั้งสองคนของเขาที่เขารักมาก วิบากกรรมครั้งนั้นทำให้เขาถอดใจแล้วว่า คงจะต้องถอนตัวจากการเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับความไว้วางใจจากคนในรัฐเดลาแวร์ เพื่อที่จะใช้เวลาไปทุ่มเท ดูแลลูกชายที่เจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุ แต่แล้วก็มีเสียงคัดค้านจากประชาชนที่สนับสนุน ทำให้เขาเปลี่ยนใจ เดินหน้าต่อไปจนเกิดเป็นภาพที่คนทั้งประเทศได้เห็นโจ ไบเดนสาบานตนเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมัยแรก เบื้องหน้าเตียงที่มีโบไบเดนลูกชายวัย4 ขวบที่นอนเจ็บอยู่ แต่เรื่องนี้ถ้าจะมองในมุมดีก็คือ ภาพนี้กลายเป็นภาพที่มีความสำคัญในชีวิตของเขา เพราะภาพนี้เป็นภาพจำของคนอเมริกัน มันได้สะท้อนถึงวิบากแห่งชีวิตของนายไบเดน และข่าวคราวที่โจไบเดนนั่งรถไฟไปกลับไปกลับ 3 ชั่วโมงทุกวัน เพื่อไปทำงานในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่กรุงวอชิงตันดีซี แล้วก็นั่งรถไฟกลับบ้านไปดูแลลูกที่รัฐเดลาแวร์ ภาพนี้มันทำให้บรรดาผู้สนับสนุนมองว่าเขาจะเป็นผู้นำสหรัฐที่มีความเข้าอกเข้าใจคนที่เผชิญกับความยากลำบาก วิบากชีวิตของไบเดนยังไม่จบ เด็กชายโบไบเดน ลูกชายคนโตของโจไบเดนเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม และก็ถูกมองว่าโบไบเดนจะเป็นอนาคตทางการเมืองคนสำคัญของครอบครัวไบเดนและก็ของพรรคเดโมแครต แต่แล้วเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2558 โบไบเดนลูกชายของเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมอง และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนอเมริกันได้เห็นภาพของความเสียใจของพ่อคนหนึ่ง ที่เสียลูกไปก่อนวัยอันควร โจไบเดนเริ่มมีความรักครั้งใหม่กับจิลไบเดน ทั้งคู่แต่งงานกัน 5 ปีหลังจากที่เขาสูญเสียภรรยาคนแรก โดยโจและจิลมีลูกสาวด้วยกัน 1 คน หลังจากนั้นเขาก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐเดลาแวร์มาโดยตลอด เขาชนะการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาถึง 7 สมัยติดต่อกัน เป็นการครองตำแหน่งนานที่สุดเป็นอันดับที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ชีวิตการเมืองของไบเดนไม่ได้ราบรื่นเลย เขาต้องเจอปัญหาเยอะแยะ เช่น การลงมติสนับสนุนให้สหรัฐอเมริกาทำสงครามกับอิรักเมื่อปี 2545 ซึ่งในเวลาต่อมา นายโจ ไบเดนก็ยอมรับว่า นั่นเป็นการโหวตที่เป็นการตัดสินใจแบบผิดพลาด หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการผลักดันกฎหมายอาชญากรรมเมื่อปีพ.ศ. 2537 ที่ทำให้เขาถูกโจมตีว่า ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคนต่างเชื้อชาติ โจ ไบเดนถูกวางตัวเป็นนักการเมืองดาวรุ่งของพรรคเดโมแครตตั้งแต่ยังหนุ่ม ก้าวสำคัญในชีวิตการเมืองของโจ ไบเดนเกิดขึ้นในวันที่เขามีอายุ 46 ปี ปี 2531 เขาประกาศตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก แต่แล้วในการสมัครชิงตำแหน่งครั้งนั้นเขาต้องถอนตัว เพราะมีคนจับสังเกตได้ว่าในการปาฐกถาครั้งหนึ่ง ข้อความที่เขาพูดบนเวทีถูกมองว่ามันคล้ายจนมองดูเหมือนว่าไปลอกบทปาฐกถาของหัวหน้าพรรคแรงงานอังกฤษมาพูด ไบเดนยังไม่ละความพยายาม เขาเสนอตัวเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งที่2ในปี 2551 แต่เขาก็มีแรงสนับสนุนไม่พอเมื่อเทียบกับนักการเมืองหนุ่มไฟแรงอย่างบารักโอบามา จนกระทั่งเขาต้องเปิดทางให้โอบามาเป็นตัวแทนของพรรคชิงเก้าอี้ในทำเนียบขาวแทน แต่หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งแล้ว โอบามาก็เลือกโจ ไบเดนเป็นรองประธานาธิบดี ซึ่งโจ ไบเดนนั้นก็มีส่วนวางบทบาทของกองทัพสหรัฐในประเทศอิรัก หลังจากสิ้นสุดวาระของรองประธานาธิบดี โจ ไบเดนกลายเป็นบุคคลที่พรรคเดโมแครตเลือกให้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ จากนายโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน และหลังจากที่โจ ไบเดนชนะการเลือกตั้ง ก็ยังดูเหมือนว่าวิบากของโจ ไบเดนยังไม่จบง่ายๆ เพราะถึงแม้เขาจะชนะการเลือกตั้งในการชิงชัยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้ว แต่ปรากฏว่าเจ้าของตำแหน่งเก่าก็ไม่ยอมลงจากเก้าอี้ง่ายๆ และคงเป็นครั้งแรกที่ชาวโลกได้เห็นการจราจลถึงขนาดที่มีคนบาดเจ็บล้มตายแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศที่ถือกันว่าเป็นดินแดนแห่งประชาธิปไตยนี้ เห็นไหมครับ เส้นทางสู่ตำแหน่งของโจ ไบเดนไม่ได้ง่ายเลยจริงๆ และหลังจากที่เขาก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง มันก็ยังมีวิบากที่รอเขาอยู่ ก็คือการเข้าไปแก้วิบากของคนอเมริกันทั้งประเทศ เพราะที่นั่นกำลังเป็นประเทศที่มีคนติดเชื้อโควิด -19 และเสียชีวิตมากที่สุดของโลก